สวัสดีครับ FC ทุกท่านนี้ร้านตลาดนาฬิกาจะมารีวิวนาฬิการุ่นใหม่จากแบรนด์ MIDO นะครับคือนาฬิกา MIDO Ocean Star 200C Carbon รุ่นนี้ผลิตจำกัดจำนวนเพียง 888 เรือนทั่วโลกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรับชมรีวิว ความสวยงามของนาฬิกาเรือนนี้กันเลยนะครับ สำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับจะมีรหัสรุ่นก็คือ M042.431.77.081.00 นะครับเป็น MIDO ตระกูล 200C นะครับ Ocean Star 200C จุดเด่นของนาฬิกา Limited รุ่นนี้ก็คือ ทาง MIDO ใช้ตัวเรือนเป็นวัสดุคาร์บอนนะครับมาผลิตเป็นตัวเรือน ซึ่งวัสดุคาร์บอนเขาก็จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็ทนทานต่อการเกิดริ้วรอยนะครับ แล้วก็ ทนต่ออุณหภูมิสูงได้ดีกว่า วัสดุที่เป็นสแตนเลส พร้อมกับกลไกที่นำมาใช้ในนาฬิกาเรือนนี้ก็จะเป็นกลไก ที่มีความเที่ยงตรงระดับโครโนมิเตอร์นะครับ สำรองพลังงานได้ยาวนานถึง 80 ชั่วโมงสำหรับกลไก automatic กลไกนี้นะครับ 200C เอกลักษณ์อีกอย่างก็คือเขาจะใช้ขอบเป็นขอบเซรามิกสีดำนะครับสำหรับเรือนนี้ ก็สามารถตัดกันกับ พื้นผิวตัวเรือนที่เป็นคาร์บอนได้อย่างลงตัว พื้นผิวของคาร์บอนนี้เขาจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือจะมีลวดลายธรรมชาติ ของการหล่อขึ้นตัวเรือนแบบนี้นะครับ ทำให้นาฬิกามีลวดลายสวยงามมากๆเวลา วางอยู่บนข้อมือของผู้ที่สวมใส่ นาฬิกาแสดงเวลาแบบ 3 เข็มนะครับแสดงไว้ที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกา มาดูขนาดตัวเรือนของนาฬิกานะครับรุ่นนี้ก็จะมีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ 42.5 มิลลิเมตร ส่วนความหนาอยู่ที่ 12.5 มิลลิเมตรนะครับ นาฬิกา จะมีลูมิบายอยู่ที่ marker แล้วก็เข็มชั่วโมงนาทีวินาทีนี้ชัดเจนมากเลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะมี ถ่ายลักษณะการเรืองแสงให้ได้รับชม เม็ดมะยมรุ่นนี้จะเป็นมะยมแบบขันเกลียวนะครับกันน้ำลึก เป็นมะยมสีดำนะครับ กระจกก็เป็นกระจกซัฟไฟร์กันรอย ดูที่ฝาหลังครับผมฝาหลังของรุ่นนี้จะเป็นฝาหลัง ทึบ พร้อมกับโลโก้ของ MIDO Ocean Star นะครับ แล้วก็เขาก็จะมียิง คำว่า Limited Edition นะครับ ส่วนตัวเลขเขาจะไม่ได้รันนะครับรุ่นนี้จะใช้คำว่า one of 888 นะครับที่ฝาหลัง แล้วก็จะมี Serial Number นะฮะ แล้วก็คำว่า Limited Edition จะมีจุดหนึ่งก็คือที่บริเวณหน้าปัดนะครับ ที่ 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกานะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ออกแบบได้สวยงามน่าใช้ แล้วก็มีความพิเศษทั้งตัวเรือนและก็กลไก สายก็มาพร้อมกับสายแบบ Easy Clip เป็นสายยางแบบ buckle นะครับแบบนี้ ใส่ง่ายๆ ลองขึ้นข้อดูได้นะครับ นี่ครับผมขึ้นข้อได้สวยงามเท่มากๆนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อไปร้านตลาดนาฬิกาได้นะครับ จะมีส่วนลดให้สำหรับทุกท่านนะครับ นาฬิกาก็จะมาพร้อมกับกล่องพิเศษสวยๆแบบนี้นะครับผมเป็นกล่องเฉพาะรุ่น แล้วก็จะมีแถมสายยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นสายยางแบบหัวเข็มขัด เป็นสายยางที่มีลวดลายนะครับ ผิวคล้ายๆกับลายผ้านะครับ แบบนี้ สวยงามน่าใช้ครับ สำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับ จะเป็นกลไกโครโนมิเตอร์ ทางศูนย์ก็จะปกติจะมีการรับประกันอยู่ที่ 3 ปีนะครับ แต่ช่วงนี้จะมีการขยายระยะเวลารับประกันเป็น 5 ปีนะครับ สินค้ารับประกันศูนย์ยาวนานถึง 5 ปีนะครับ รุ่นนี้ วันนี้ทางร้านตลาดนาฬิกาขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าต้องการติดตามนาฬิการุ่นใหม่สวยๆแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม TARADNALIKA Channel ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ